สำนักข่าว บี บี News โดยชมรมวิทย์บางบัววันนี้ เราได้สรุปภาพต่างๆที่เกิดขึ้นบริเวณเคหะชุมชนบางบัว ซึ่งเป็นบริเวณที่ตั้งของชมรมวิทย์บางบัวของเราครับ นี่คือสภาพรอบๆชุมชนของเราครับ ซึ่งเราได้ออกไปสำรวจในซอกซอยต่างๆ ก่อนที่เราจะอพยพไปอยู่ข้างนอกในแหละในเกือบหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับ และนี่คือสภาพในระดับน้ำของคลองประปานะครับ ที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ นี่คือสภาพของถนนพหลโยธินที่อยู่หน้าบริเวณม.ศรีปทุม และเราได้เข้าไปสำรวจในซอยอีกครั้งในการสัญจรไปมาในแหล่งเศรษฐกิจของชุมชนของเรานะครับ ซึ่งน้ำได้สูงขึ้นเรื่อยๆในเวลาต่อมานะครับ อันนี้คือบริเวณหน้าโรงเรียนบางบัวนะครับ ซึ่งได้มีการเอ่อจากท่อระบายน้ำขึ้นมาเรื่อยๆ ณ ขณะนี้ต้นไม้ในบริเวณเกาะกลางได้ตายและเสียหายไปหมดแล้วนะครับ